กุ้งกิ่งหนูน้อยหน้าใสช่างมีน้ำใจอบอ้อมอารี กุ้งกิ่งหนูน้อยตัวกลมใครต่างชื่นชมว่าเป็นเด็กดี สวัสดีค่ะหนูชื่อเด็กหญิงมิราลิมปิวันน้องแก้มบุ๋มค่ะอายุหกขวบค่ะมาจากโรงเรียนวรศึกษาตลิ่งชันค่ะวันนี้น้องแก้มบุ๋มจะมาแนะนำทุกๆท่านให้รู้จักกับหนูน้อยน่ารักอีกคนชื่อว่ากุ้งกิ่งค่ะ ใช่แล้วค่ะน้องแก้มบุ๋มจะมาเล่านิทานเรื่องกุ้งกิ่งตอนกุ้งกิ่งท้องผูกแต่งโดยพี่ฟามนฤดีทองกลอยเพิ่มเติมบทโดยคุณครูจรันทรลังกสูตร มาติดตามกันดีกว่าว่ากุ้งกิ่งของน้องแก้มบุ๋มเป็นอย่างไรกัน กุ้งกิ่งเป็นเด็กนิสัยดีมีน้ำใจตัวกลมกลม ผมสั้นๆผูกและสองข้างใครก็ชมว่าน่ารักกุ้งกิ่งกินอาหารได้สารพัดกุ้งกิ่งชอบกินอาหารทั้งข้าวทั้งหวานอาหารมากมีไก่ย่างก๋วยเตี๋ยวไอศครีมกุ้งกิ่งได้ชิมอ้ำอร่อยดีแต่กุ้งกิ่งไม่ชอบกินผักใบเขียวและผลไม้ยกเว้นผักผลไม้กุ้งกิ่งโวยวายเอาแต่ร้องยี่ ร้องไห้สายหน้าท่าเดียวยิ่งผักใบเขียวเคี้ยวแล้วขมปีผลไม้ก็เปรี้ยวเข็ดฟันไม่เห็นหวานมันเหมือนขนมเลยนี่กุ้งกิ่งแอบคายผักทิ้งไม่ชอบจริงๆจะทำไงดีจนแม่แสนเอือมระอากุ้งกิ่งลูกจ๋ากินผักบ้างสิไม่อร่อยไม่เอาไม่ชอบทั้งขู่ทั้งปลอบก็ไม่กินสักทีวันหนึ่งกุ้งกิ่งปวดท้องเพราะท้องอืดเธอได้แต่ร้องครวญครางไม่รู้จะทำยังไงดีเข้าห้องน้ำออกแรงรีบเบ่งขาสั่นนั่งแรงตัวแข็งกับที่อืบอืดหน้าแดงปนเขียวกัดฟันแน่นเชียวปากเบี้ยวตาหยี ยิ่งเบ่งเต็มแรงเท่าไหร่ไม่รู้ทำไมอึไม่ออกสักทีอืด กุ๊กกุ๊กแม่เคาะประตูทำอะไรอยู่ถึงนานอย่างนี้แม่ขอหนูอึไม่ออกกุ้งกิ่งร้องบอกให้แม่ช่วยทีแม่รีบเดินเข้าไปหาโอ้โอลูกจ๋าไม่เป็นไรคนดีปวดท้องท้องอืดท้องผูกก็เป็นเพราะลูกนั้นไม่กินผักนะสิพืชผักประโยชน์หลากหลายวิตามินมากมายเกลือแร่มากมีกากใยในผักผลไม้ช่วยให้ขับ ถ่ายสะดวกคล่องดีคุณแม่ยังสอนกุ้งกิ่งอีกว่านอกจากกินผักผลไม้แล้วยังต้องดื่มน้ำออกกำลังกายขับถ่ายเป็นเวลาและต้องล้างมือให้สะอาดทุกครั้งหลังเข้าห้องน้ำและที่สำคัญต้องพักผ่อนให้เพียงพอด้วยถ้าทำได้อย่างที่แม่บอกก็จะอึออกไม่ต้องปวดท้องทรมานแบบนี้กุ้งกิ่งปรับเปลี่ยนนิสัยกินผักผลไม้ทุกอย่างที่มีกินง่ายถ่ายคล่องแล้วล่ะไม่ต้องเอะอะร้องค้างอีอีขับถ่ายเป็นเวลาทุกวันตื่นเช้าแปรงฟันนั่งสวนทันทีสบายท้องไม่ต้องร้องไห้อึออกง่ายง่ายอารมณ์ดีดี เพื่อนเพื่อนเคยท้องผูกเหมือนกุ้งกิ่งไหมคะน้องแก้มบุ๋มไม่เคยท้องผูกเลยค่ะเพราะน้องแก้มบุ๋มชอบกินผักและผลไม้มากถ้าเพื่อนๆเคยต้องปวดท้องเพราะท้องผูกเหมือนกุ้งกิ่งอย่าลืมทำตามคำแนะนำของคุณแม่กุ้งกิ่งนะคะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ